ป้า ไก่อะมันเด็กบ้านนอก มันไม่เคยไปกรุงเทพ มันอะก็หลงแสงสีอะสิป้า
ไกด์ ไกด์ไปทำงานตั้งสามเดือนแล้วนะลูก และที่ลูกบอกว่าจะส่งเงินให้แม่ทุกเดือนทุกเดือนน่ะ ไม่เห็นส่งมาให้แม่เลย ถ้าไกด์คิดว่าแม่เป็นแม่นะ ไกด์ก็กลับมา แต่ถ้าไกด์ไม่กลับมานี่นะ เราก็ตัดแม่ตัดลูกกลับไปเลยลูก
ได้ แม่พูดเองนะ
ลูกนี้ก็สวยแต่ลูกเล็กไปหน่อย อืม นี่ดีกว่าถวายพระ
แม่จ๋า
อะไรลูก
แม่ อืม ก็ขอไปทำงานที่กรุงเทพได้ไหมครับ
กรุงเทพไกลจะตายลูก แม่ไม่ให้ไปหรอก
นะแม่นะ ไกอยากไปทำตามความฝันของตัวเองอะแม่ สายงานที่ไกเรียนจบมา บ้านเราอะไม่มีให้ทำเลยนะแม่ ไกอยากไปทำงานที่กรุงเทพ อยากทำตามความฝัน นะแม่นะ แม่ไกไปนะ
น่าจะไปนานเท่าไหร่ละลูก
ไกขอเวลาหนึ่งปีแม่ แล้วไกจะเอาความสำเร็จมาฝากแม่ นะแม่นะ แม่เชื่อไก สัญญาเลยจะดูแลตัวเองดีๆเลยแม่
ไกด์ ถ้าไกด์อยากไปทำทำตามความฝันของไกด์นะ แม่ก็ตามใจ อยากไปก็ไป แต่ไกด์จำไว้อย่างหนึ่งนะ แม่มีลูกคนเดียว มีไกด์คนเดียว ถ้าไกด์ไปแล้วอะ ต้องดูแลตัวเองดีๆแล้วกัน ใจจริงแม่ไม่อยากให้ไปหรอก
สัญญาเลยแม่ว่าจะดูแลตัวเองดีๆ จะส่งเงินมาให้แม่ทุกเดือนเลยนะ
นี่เดี๋ยวตัดตามสคริปต์นี้เลยนะ เนี่ยเห็นปะ
ครับ
footage หนึ่งอ่ะ เดี๋ยวไปไปใส่ไว้ตรงเนี้ย ฉากที่หนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยใส่ transition มันด้วย
โอเคครับ เอาตรงนี้ใส่นี่เลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยเห็นปะมีสคริปต์บอกตรงเนี้ยว่าทำยังไงยังไงก็ตัดตามนี้ได้เลย
อ๋อ
เนี่ยเห็นปะฉากสองอ่ะ ให้ให้แบบให้มันลงเสียงด้วยกันด้วยนะ เลือกเสียงให้มันดีๆด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่ ไม่ควรใช้โทรศัพท์ในเวลางานนะ
อืม
แล้วก็ตรงเนี้ย เดี๋ยวเอาเอาฉากตรงเนี้ยมาใส่เห็นปะ
เอ้าไม่รับสาย
ไกด์ ไกด์
ครับครับ
งานเนี้ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อ๋อตอนตอนนี้ได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
นี่มันกี่โมงเลยพี่ต้องการงานหกโมงนะตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วอ่ะจะเสร็จไหม
เสร็จครับเสร็จเสร็จเสร็จ
แล้วเนี่ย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 งานเก่าเนี่ย เปิดไฟล์มาเดี๋ยวนี้เลย เร็วๆ
อ่าอันนี้ใช่ไหมครับ
เนี่ยบอกให้แก้ฉากเจ็ดเนี่ยไปแก้ทำไมตรงนั้นอ่ะ แล้วตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเพลงอ่ะบอกให้ใส่ sound ใหม่ดีๆแล้วไปใส่ทำไม sound เก่าอ่ะ บอกให้แก้ก็ไม่แก้
อ้าว อะไรเนี่ยไกด์
อ่า
ทำงานมากี่เดือนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแก้ให้เลยครับตอนนี้เลยครับ
ได้แค่นี้เองเหรอ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวรีบแก้ให้เลยครับ
แล้วงานใหม่ต้องหกโมงนะงานเก่าก็ต้องวันนี้อีกจะทันไหมวันเนี้ย
ทันครับทันทันทันเดี๋ยวรีบรีบแก้เลยเดี๋ยวนี้เลยครับ
ป้าสร้อย
อ้าว
เรียกตั้งนานโทรศัพท์อยู่นี่เอง
แจง
โทรหาใครอะป้า
ป้าโทรหาไกด์น่ะไม่รับสาย หลายรอบแล้วด้วย
อ๋อ นี่ ไกด์ลูกป้าที่ไปทำงานกรุงเทพใช่ไหม
ใช่
ป้า ไก่อ่ะมันเด็กบ้านนอก มันไม่เคยไปกรุงเทพ มันอ่ะก็หลงแสงสีอะสิป้า นี่ป้า ป้าทำใจเลยนะ แบบนี้ หลงแสงสี เออป้าฉันว่า จะมาขอ ผักป้าหน่อยอะ โหระพาน่ะ
อืม ก็ไปเก็บอ่ะดิ
ขอบคุณนะป้านะ
ป้าสร้อย
อ้าวกิวี่
ป้าสร้อยเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ทำไม ดูเหงาเหงาหงอยหงอยๆจัง
ก็ไกด์อ่ะไปทำงานที่กรุงเทพอ่ะ ป้าคิดถึงมันน่ะ โทรก็ไม่ค่อยได้รับสายติดต่อยากจังเลยอ่ะ
มันก็คงยุ่งอะแหละป้า ตอนเนี้ยมันเพิ่งได้ทำงานเพิ่งเริ่มงานใหม่ไม่ใช่หรอ ไว้รอให้อะไรมันเข้าที่เข้าทางก่อน ถ้ามันว่างอะเดี๋ยวมันก็โทรมาหาป้าเองละจ้า ป้าไม่ต้องเป็นห่วงมันนะ
จ้ะขอบใจมากนะ
จ้า งั้นเดี๋ยวฉันไปรดน้ำผักก่อนนะจ้าป้า
จ้า
ฮัลโหลแม่
เอาไกด์ ยังไม่ตื่นอีกเหรอลูก เสียงอ้อแอ้อ้อเชียว ยังอยู่ในที่นอนอยู่เหรอลูก
แม่นี่มันวันหยุด
แล้ววันหยุดอะไม่คิดจะโทรหาแม่บ้างเลยไงเนี่ย
แม่ก็วันนี้มันวันหยุดนานๆจะได้หยุดปะ
แล้วเวลาแม่โทรหา กว่าจะรับสายเนี่ยนะ
มีอะไรแม่รีบๆพูดมา
อืม ไกด์ ไกด์ไปทำงานตั้งสามเดือนแล้วนะลูก แล้วที่ลูกบอกว่าจะส่งเงินให้แม่ทุกเดือนทุกเดือนน่ะ ไม่เห็นส่งมาให้แม่เลย และเงินที่ลูกส่งมาให้แม่ไม่ใช่ว่าแม่อยากจะใช้หรอกนะ แม่ก็จะเก็บไว้ให้ลูกเพื่ออนาคตของลูกนั่นแหละ
ก็บอกว่ายังไม่มีไงแม่ แม่ไกด์อยู่เนี่ยไกด์ก็ต้องมีค่ากินค่าอยู่ ถ้าไหนจะค่าเดินทางค่าที่พักอีกละแม่ โอ้ย เดี๋ยวถ้ามีจะให้เองแหละแค่นี้นะ โทรมาอยู่นั่นแหละรำคาญกูจะนอนเว้ย
เอ้าไกด์ ฮะ
เป็นไงล่ะป้า
แจง
นี่ ฉันบอกแล้วไม่เชื่อ ป้า ให้ลูกไปทำงานกรุงเทพ ไกลหูไกลตา เนี่ย เวลาเราพูดอะไรอ่ะป้าพูดอะไรอ่ะ มันก็ไม่ฟังป้าแล้ว นี่ป้า ถ้าลูกเราอะนะ เราสอนอะไรอ่ะแล้วมันไม่ฟังแบบเนี้ย อีกหน่อยอ่ะ มันไม่เลี้ยงป้าหรอก ป้า ทำใจไว้เลยนะ ป้าคงต้อง เลี้ยงตัวเองจนแก่เลยอะป้า ป้าซอย
เอาน้องแจง
ป้า ป้าช่วยขยายเสื้อให้หน่อยสิเนี่ย มันคับอ่ะช่วงนี้ฉันอ้วนขึ้น กินข้าวกับลูกอ่ะมันเจริญอาหาร นี่ จริงๆป้าไม่ต้องมานั่งเย็บผ้าแล้วก็ได้นะ ไก่อ่ะมันไปทำงานที่กรุงเทพอ่ะ คงส่งเงินให้ป้าเยอะเลยนะสิ อ๋อ ป้าอย่าบอกนะ ว่า ไก่มันไม่ส่งเงินให้ป้าเลยอะ มันผิดจากที่ฉันพูดไหมล่ะป้า ไก่อะมันใจแตก อืม มันหลงแสงสี คงกินคงเที่ยว จนเงินไม่เหลือแล้วอ่ะป้า นี่แหละนะ ให้ไปทำงานที่กรุงเทพ ทำงานแทบตายเอามากินมาเที่ยวสุดท้ายอ่ะ เหนื่อยเปล่า อ่ะ เดี๋ยว พรุ่งนี้ฉันมาเอานะป้า
จ้ะ
โทรมาอีกแล้วเนี่ย แม่ ฮัลโหลแม่
ฮัลโหลไกด์อยู่ไหนน่ะ
เพิ่งถึงห้องแม่ว่าไง
หกโมงกว่าแล้วนะเพิ่งถึงห้องเหรอ
แม่ไกด์ทำงาน กว่าไกด์จะถึงห้องอีก
ไม่จะไปเที่ยวนะไกด์
แม่ ทำงานเหนื่อยแทบตาย จะเอาเวลาไหนไปเที่ยวอีก แม่ พอดี เดือนนี้มันไม่พอใช้อีกแล้วอ่ะ ขอยืมแม่อีกสองพันได้ปะ
เดือนที่แล้วก็ขอ เดือนนี้ก็ขออีกแล้วเหรอ ทำงานมาตั้งหกเดือนอะไม่ได้อะไรเลยเหนื่อยเปล่า
แม่ ตอนเนี้ยแกกำลังปรับตัว เนี่ย ถ้าแกปรับตัวได้นะ หัวหน้าเห็นนะ ว่าแกทำงานดีขึ้น เขาก็จะเพิ่มเงินเดือนนะแม่
โอ๊ย ไม่ต้องปรับไม่ต้องเปิบมาแล้วลูก กลับมาเลยนะไกด์ กลับมาอยู่บ้านเราเลยไม่ต้องทำอะไรสักอย่างเลย เดี๋ยวแม่เลี้ยงเอง ดีกว่าแม่ต้องมาส่งเงินให้ลูกทุกเดือนทุกเดือนแบบเนี้ย
แต่แม่ นี่มัน
กลับมาเลย กลับมาวันนี้เลย ไม่ต้องทำอะไรสักอย่างเดี๋ยวแม่เลี้ยงเอง
แม่ก็ขอเวลาก่อนสิ
ไกด์ ถ้าไกด์คิดว่าแม่เป็นแม่นะ ไกด์ก็กลับมา แต่ถ้าไกด์ไม่กลับมานี่นะ เราก็ตัดแม่ตัดลูกกลับไปเลยลูก
ได้ แม่พูดเองนะ ไม่ต้องทำงานใช่ไหม อยู่เฉยๆใช่ไหมแม่ ได้ กลับก็กลับแม่ เจอกันแค่นี้แหละ
เอาไกด์กลับมาแล้วเหรอลูก ไกด์ ทานแอปเปิลหวานมันกรอบอร่อยลูก ทานหน่อยทานหน่อย ไกด์ แม่ว่าลูกลองไปสมัครงานอบตดีไหมลูก แม่อะ รู้จักผู้ใหญ่ตำแหน่งสูงๆหลายคนเลยนะแม่ฝากได้ลูก
แม่ ทำงานอบต ไม่เอาอะมันไม่ตรงกับสายงานที่ไกด์เรียนมา
ลูกก็ลองเปลี่ยนดูบ้าง ทำงานข้าราชการน่ะมันมั่นคงนะลูก ลองดูได้ นะลูกนะ
ไม่เอาไม่เอาแม่
ไกด์ ไกด์กินขนมนี่ลูกอร่อยนะ ไกด์วันนี้อยากกินอะไรลูก เดี๋ยวแม่ทำให้กินนะลูก ไกด์
ไม่เอาอะแม่ เบื่อ อยู่บ้านทั้งวันเบื่อจะตายแล้วเนี่ย
แล้วลูกอยากกินอะไรล่ะ
แม่ ขอตามไปกินหมูกระทะหน่อยดิ
ได้ได้ สองร้อยอะลูก
สองร้อยแม่ มันจะไปพออะไรอะสองร้อย
เอาแล้วมันเท่าไหร่ล่ะลูก
เอามาห้าร้อย มาเอามาห้าร้อย ขอบคุณครับไปแล้วนะแม่
จ้า แล้วอย่ากลับดึกนะนะลูก
นี่ป้า
โอ๊ยพี่แจง นี่ พี่ไม่มีการมีงานทำหรือไง นู่น ลูกพี่อะเรียกให้พี่ไปทำกับข้าวให้มันกินเล่า มันบอกมันหิว นู่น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  ป้าสร้อย
เอากิบี้
ป้า ป้าอย่าหาว่าฉันสอนป้าเลยนะ แต่เลี้ยงลูกอะ เราก็เลี้ยงได้แค่ตัว หัวใจอะ มันก็เป็นของมันนะป้า ป้า อย่าไปบังคับอะไรมันนักหนาเลยนะ ถ้ามันอยากลองทำอะไร ป้าก็ปล่อยมันไปเถอะ มันอยากไปอยู่กรุงเทพไม่ใช่หรอป้า ป้าก็ปล่อยให้มันไปอยู่สิ
ก็ป้าเป็นห่วงมันน่ะ มันเป็นลูกคนเดียวของป้านะ
ป้า ฉันถามอะไรป้าอย่างหนึ่งนะ ป้า จะเลี้ยงดูมัน จนกว่าป้าจะตายเลยเหรอ นี่ ป้าอย่าหาว่าฉันปากเสียเลยนะ แต่ป้า ไม่ปล่อยให้มันทำอะไรเองเลย แล้ว ถ้าวันหนึ่ง ที่ป้าไม่อยู่ขึ้นมา ไกด์มันจะทำยังไงล่ะป้า มันจะอยู่ยังไง มันจะกินอะไร มันจะทำงานที่ไหน ก็ป้า เล่นไม่ให้มันทำอะไรเองเลยอะ ป้า ป้าเชื่อฉันนะ บนโลกเนี้ย ไม่มีใครอะที่จะอยู่ค้ำฟ้าหรอกนะป้า แล้วไกด์อะ มันก็โตแล้วนะป้า ป้าปล่อยให้มันไปมีชีวิตของมันเองเถอะ
แต่ที่ป้าทำทุกอย่างอ่ะ ก็เพราะป้ารักมันนะ
ฉันเข้าใจป้านะ ฉันก็เตือนป้าได้เท่านี้แหละ ป้าลองเก็บที่ฉันน่ะพูดเอาไปคิดดูนะ
ไกด์ไกด์ มาคุยกับแม่หน่อยลูก
อะไรอะแม่
ไกด์ ไกด์กลับไปทำงานกรุงเทพเถอะลูก
แม่ว่าไงนะ
แม่ให้ไกด์กลับไปทำงานกรุงเทพเลย
แม่ไม่ได้หลอกไกด์ใช่ไหม
แต่ไกด์ต้องสัญญากับแม่นะ ว่าไกด์อาจจะโทรหาแม่บ้าง มีเวลา ก็กลับมาหาแม่บ้าง เวลาแม่โทรหาลูก ลูกก็ต้องรับสายอย่าให้ขาดการติดต่อกัน แม่ มีลูกเพียงคนเดียว แม่อดห่วงลูกไม่ได้นะ สัญญากับแม่
แม่ แกสัญญากับแม่นะ ว่าถ้าไกด์ไปอยู่กรุงเทพ ไม่ว่าเหนื่อยแค่ไหน ไกด์ก็จะโทรหาแม่ เพราะว่าไกด์รู้ รู้ว่าแม่รักไกด์ที่สุด ไกด์ขอบคุณแม่มากนะครับ ไกด์รักแม่นะ ไกด์ขอบคุณแม่นะที่แม่เข้าใจไกด์ ไกด์ขอตัวไปเก็บของก่อนนะแม่
จ้ะลูก
ฮัลโหล รัตนา แก เขายังไม่ไล่ฉันออกใช่ไหม แก ฝากบอกหัวหน้าหน่อย พรุ่งนี้จะกลับไปทำงานแล้ว แม่ฉันยอมให้กลับไปทำงานแล้วแก พรุ่งนี้เจอกันนะแก แค่นี้แหละ ไม่หลับสักทีนะแม่ รับไปยังรับยัง รับแล้ว แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูก
แม่ทำอะไรอยู่
แม่ไปรดน้ำต้นไม้มานะลูก
แม่ เนี่ยไกโอนเงินให้แม่นะหมื่นหนึ่ง
หมื่นนึงเหรอลูก โอ้ยดีใจ
ให้แม่เอาไว้ใช้ นะแม่นะ แม่อยากเอาไปใช้อะไรก็ไปใช้เลย นะ เอาไปกินข้าว เอาไปทำบุญก็แล้วแต่แม่เลยเนาะ
แล้วลูกไปเงินมาจากไหนตั้งเยอะตั้งแยะลูก
พอดีไกด์ทำโปรเจกต์ผ่านนะแม่ แล้วก็หัวหน้าเพิ่มเงินให้
ดีดีขอบใจลูกมากนะ
แม่ แกเอาไว้ให้แม่ใช้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ยังอวยพรลูกไม่เสร็จเลย เดี๋ยวก่อน แม่ขอบใจลูกมาก สิ่งที่ลูกทำอ่ะ
แม่
มันเป็นสิ่งที่ดี แม่ขอให้ลูกเจริญรุ่งเรืองนะ
โอเคแม่ ขอบคุณนะครับ
จ้าจ้าโชคดีนะลูกนะ ทำงานสิ่งใดก็ให้สำเร็จนะลูก
แกรักแม่นะคิดถึงแม่นะ
แม่ก็คิดถึงลูก
ไว้กลับไปหานะแม่นะ บ๊ายบาย
โชคดี บ๊ายบายลูก อืม